ดีไซน์เขาจะเป็นแบบเล็บเหยี่ยว เวลาปลาโฉบนะครับโฉบนิดเดียวเนี่ยติดเลย สวัสดีครับ วันนี้น้าไทยมากับเบ็ดนะครับสามทางแบรนด์คนไทยอย่างเจ้า โอ ทู นะครับรุ่น DEVIL นะ DEVIL ตัวนี้เรียกได้ว่าน่าใช้นะครับแพ็กเกจเนี่ยสวยงามมากเลยแบบนี้นะครับมีให้เลือกหลายเบอร์นะครับครอบคลุมการตกปลาในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดหรือน้ำเค็มนะครับอย่างตัวเนี้ยเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยเหมาะสำหรับลูกค้าที่ไปตกทะเล หรือไปตกชะโดนะครับเหยื่อแบบนี้เลย ใหญ่ๆแบบนี้นะครับได้เลยนะครับตัวเนี้ยถ้าเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยความแข็งเขาจะอยู่ในระดับนะครับ สาม เอ็กซ์ นะแบบนี้ แข็งแรงทนทานนะครับคมน่าใช้มากแพ็กเกจสีแดงสวยจริงๆนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของเบอร์สี่นะครับถึงเบอร์สิบสองเนี่ยตัวนี้จะมาในเวอร์ชั่นแบบความแข็งนะครับ สอง เอ็กซ์ แบบนี้แต่ สอง เอ็กซ์ ตัวเนี้ย ทรงมันเป็นดีไซน์แบบ shape แบบเล็บเหยี่ยวนะครับเดี๋ยวเราไทยแกะให้ดูขออนุญาตเอาเบอร์ใหญ่ๆหน่อยดีกว่าจะได้เห็นง่าย นี่อย่างตัวนี้นะครับเป็นเบอร์หกนะ เบอร์หกนี่ ดีไซน์เขาจะเป็นแบบเล็บเหยี่ยวเวลาปลาโฉบนะครับโฉบนิดเดียวเนี่ยติดเลย ขออนุญาตแกะมาให้ดูนี่นี่นะครับเห็นไหม ดีไซน์ก็จะเป็นเล็บเหยี่ยวแบบนี้ ตัวเบ็ดนะครับมีความคมและก็แข็งนะครับใช้งานได้ดีเลยตัวนี้นะดีไซน์เนี้ยล็อกปากปลาได้ถ้ากัดปุ๊บนี่โอกาสยากเลยนะครับที่จะหลุดนะถ้าเป็นเบอร์ใหญ่ๆนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เนี่ยถึงประมาณเบอร์แปดนะครับแพ็กเกจหนึ่งเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดตัวนะครับแต่ถ้าเป็นเบอร์เล็กๆอย่างเจ้าเบอร์สิบนะครับสิบสองเนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมดแปดตัวนะราคาคนไทยด้วยไม่ข้ามร้อยนะครับแค่เก้าสิบห้าบาทเองใครอยากได้นะครับเบ็ดสามทางดีๆนะครับไว้ใจได้ราคาคนไทยนะครับไม่แพงนะตัวนี้เลยเจ้า โอ ทู นะครับเจ้า DEVIL ตัวนี้ของดีเลยนะครับจะได้ในตะกร้านะครับกับตัวนี้เบ็ดสามทาง โอ ทู ครับขอบคุณครับ